เธอสั่งให้รอ ฉันต้องรอ อย่างมีจุดหมาย สวัสดีค่ะทุกคน เวลา 18 นาฬิกาเป็นเวลาดีของทุกคนเลยนะ ที่ครูฝนจะต้องมา พูดคุยเจอกันนะคะ มาทักทายกัน จะได้ไม่เหงานะคะ หมายถึงครูนะจะได้ไม่เหงา <laughs> เอารอยยิ้ม เอากำลังใจมาฝากใครหลายๆคนที่กำลังมองหา กำลังใจ มองหา เพื่อนแก้เหงาอะไรอย่างเงี้ย เหงาก็มีหลายหลายอย่าง อาจจะเหงาเพราะแบบเคยมีแฟนเพิ่งอกหัก หรือเพิ่งหลงรักใครสักคนอะไรอย่างเงี้ย มันมีคำว่าเหงามันก็ค่อนข้างจะกว้างนิดนึงนะคะ หรือใครจะเหงาเพราะว่า อยากจะสไลด์หนอนอะไรอย่างเงี้ยว่าไป <laughs> หรือใครครบขวบอายุที่จะต้องสไลด์หนอนกันแล้วแหละพูดน้ำลายไหล พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ อยากให้ทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ กดหัวใจไลค์รัวๆให้ครูหน่อยแล้ว เป็นกำลังใจให้ครูฝนหน่อย Sexy thank you นะคะ Say hi say hi my friend นะคะ Where you come from? I come from Thailand จะพยายามพูดภาษาอังกฤษนะคะ ตอนนี้ยิ่งไปเล่น TikTok นะคะ ฝรั่งหล่อมากน่ากิน อย่างที่ครูบอกไงเมื่อวานนี้บอกว่าความรักมันคือมันเหมือนภูเขาท้องฟ้าทะเล อะไรอย่างเงี้ย เป็นสิ่งสวยงามแต่มันจับต้องไม่ได้ มันครอบครองไม่ได้ <laughs> แต่ก็ดีมีมาให้ดูให้ชมเนาะ ไม่ได้กินหอมกลิ่นก็ยังดีอะไรประมาณเนี้ย เป็นไง เป็นไง ขอซาวเสียงหน่อยเร็ว เสียงชัดเจนไหม เป็นไงบ้างเลิกงานกันหรือยัง หรือว่าใครกำลังขึ้นจากท้องทุ่งท้องนาก็ แวะมาฟังครูฝนกันก่อนนะคะ ใครจะ สมัยฝนเป็นเด็กนะคะ กำลังไล่วัวไล่ควายเข้าคอกเลยแหละเวลานี้นะคะ เอาไปหาจ้ะ เมื่อคืนไลฟ์เอ็มไลฟ์ก็หลับหนีท่านผู้ชมแหม ฝนนี่ก็ตลกตัวเอง ขอหัวใจแบบไลค์รัวๆให้หน่อยเร็ว เดี๋ยวครูจะอ่านคอมเมนต์ก้ม นี่ มีความน่ารักมีความ เดี๋ยวเราเปิดประเด็นกันแล้วเนาะเดี๋ยวคุยกันดีกว่าเนาะ อย่างบางคนบอกว่าทำยังไง แฟนถึงจะรักแฟนถึงจะ ไม่นอกใจอะไรอย่างเงี้ยมีคนก็ถามฝนเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ตรงนี้ฝนขอบอกไว้เลยนะคะบางทีเราไม่สามารถ ที่ จะแนะนำได้แบบ 100% นะคะ ถ้าเป็นฝนนะถ้าเทียบกับฝนนะทำยังไง เราถึง จะเอ็นดูแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือจริงใจค่ะบริสุทธิ์ใจค่ะไม่ว่าจะเป็นการกระทำเป็นตัวของตัวเองออกมาให้เยอะที่สุดคุณอย่าเลือกใคร เพราะเขาทำตามใจเราหรือคุณ อย่าไปเลือกใครเพราะเราชอบ คำว่าชอบเราจะทำทุกอย่างเพื่อได้ครอบครองนั่นมันไม่ใช่ตัวเรา นะคะแต่ถ้า เป็นตัวของตัวเราอยู่แล้วอย่างสมมติว่า เราชอบนะดอกไม้เราอยากให้คนนี้ตลอดเราชอบหอมแก้มนะเราไม่รู้สิมันจะเป็นเสน่ห์ในตัวของมันเองนะคะ เราชอบยิ้มเราชอบ ทำตัวแบบไหน เราก็ทำแบบนั้นมันก็จะมีคนเข้ามาที่ชอบ ในเรื่องเป็นตัวของตัวเรานะคะเราอย่าพยายามไปปรับตัวเข้าหาคนที่เขาแบบ บงการเรา อย่างสมมติ ฉันไม่ชอบให้เธอ ทาปากสีแดงเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยแต่เรารักเขาเราต้องยอมไงแต่ทั้งที่เราอะชอบทาลิปสีแดงอะ เราชอบทาลิปสีแดงอะ มันรู้สึกอึดอัดอะมันไม่ใช่ตัวเองขอบคุณค่ะหัวใจไร้รัวๆเลยทักเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวพิมพ์ชื่อทักทาย หาฝนหน่อยนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการ อยู่ด้วยกัน ยาวนานแบบประมาณว่า มีเสน่ห์ให้กันอย่างคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนทำไมเขาอยู่กันได้ยังไง 20-30 ปีอยู่กันจนตายจากกันอะไรอย่างเงี้ย ฝนว่าความบริสุทธิ์ใจนะคะ ถึงใครจะมองว่าเฮ้ยมึง แม่งล้าหลังว่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชุดครูสวยชุดข้างในใช่ไหม <laughs> ขอบคุณค่ะแฟนคลับน่ารักมากมายนะคะ เอาง่ายๆนะ ในห้องอะครูไม่ใส่อะไรเลยแหละเอาตรงๆเลยนะ ใส่แต่กางเกงในเดินอยู่นี่แหละ <laughs> สุภาพนิดนึง เฟซเพิ่งได้คืนมาเดี๋ยวเฟซจะปิวเนาะแล้วก็คันปากอดคิดถึงกันไม่ได้อีก เหงาตายหาเลยไม่ได้คุยกับแฟนคลับเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีแซวมีแซว ก็จะมาพูดคุยกันแบบนี้แหละ ทานเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ตัวกลมและวิ่งก็ไม่ได้สวนเขาก็ปิด 3 ทุ่มมีเรียนนะเนี่ย ครูมีเรียน3 ทุ่มแล้วเนี่ย ง่วงละ หาวพะงาบพะงาบละ ทุกคนเดี๋ยวขอตัวแล้วนะ กี่โมงละ